เขมรหน้าชาถูกสีหศักดิ์สวนใส่กลางเวที ยู เอ็น นายสีหศักดิ์พวงเกตแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทย ได้ลุกขึ้นโต้กลับผู้แทนกัมพูชาอย่างดุเดือด หลังอีกฝ่ายพยายามบิดเบือนข้อเท็จจริง และสวมบทเหยื่อซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาย้ำชัดว่าเหยื่อที่แท้จริงไม่ใช่กัมพูชา แต่คือทหารไทยที่เสียขาจากทุ่นระเบิด และพลเรือนไทยผู้บริสุทธิ์ที่ถูกโจมตีด้วยจรวดข้ามพรมแดน นายสีหศักดิ์แฉกลางที่ประชุมอีกว่า เมื่อวานนี้กัมพูชายังพูดคุยกับไทยเรื่องสันติภาพ แต่วันนี้กลับใช้เวทีโลกกล่าวหาฝ่ายไทย และแสดงให้เห็นถึงเจตนาที่ไม่จริงใจ พร้อมชี้ว่ากัมพูชาคือผู้ริเริ่มความขัดแย้ง พยายามขยายข้อพิพาทชายแดน ให้กลายเป็นปัญหาระดับชาติ และฉวยโอกาสทำให้กลายเป็นประเด็นระดับนานาชาติ เขายังย้อนอดีตว่าไทยเคยเปิดชายแดนรับชาวกัมพูชาหลายแสนคนในช่วงเขมรแดงปกครอง และช่วยสร้างสันติภาพให้ แต่สิ่งที่ไทยได้รับกลับมาคือการเพิกเฉยต่อข้อตกลง และการยั่วยุซ้ำแล้วซ้ำเล่า ท้ายที่สุดนายสีหศักดิ์ประกาศชัดว่าประเทศไทยยืนหยัดเพื่อสันติภาพ แต่จะไม่ยอมให้ใครละเมิดอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดน